นี่ อันนี้ก็คือของเล่นที่เราไป แบกไปหามกันมานะทุกคน ก็คือแบบโอ้โห อลังการงานสร้าง มันก็จะดูแบบเลอะเทอะหน่อยนะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลย อันนี้ก็คือแบบยังไม่ได้ขนไปแบบต่อไปทำให้น้องเจฟเล่นนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยยังอยู่ในถุงแล้วก็เหมือนแบบ เลอะเทอะเปิด เลอะเทอะเปื้อเปื้อน ก็เดี๋ยวจะให้พ่อเจมส์จัดการแบบ ไปต่อให้น้องเจฟเล่นกัน ก็ฝนเพิ่งตกไปทางก็จะเลอะเทอะหน่อย มันก็จะแบบว่า ขี้ดงขี้ดินแบบกระจัดกระจายเต็มเลยโอ้โห เดี๋ยวจะไปดูแบบโซนที่เราจะใช้ ติดตั้งของเล่นกันว่าเป็นประมาณไหน เดี๋ยวจะพาเดินไปชมตรงที่พ่อเจมล้าง ของ เดี๋ยวจะพาเดินไปชมตรงที่พ่อเจมล้างของนะคะ นี่มันก็จะเละๆประมาณนี้เลย เลอะเทอะ เดี๋ยวมันก็จะดูเอี่ยม ดูเอี่ยมหูเอี่ยมตานะคะ เดี๋ยวมันก็จะ ดูแบบปริ้งขึ้นมาเลยทุกคน
Amazing!
อันนี้ก็ล้างไปก่อน ล้างไปก่อน ทำความสะอาดไปก่อน อันนี้พอต่อได้นิดหน่อยแล้วก็มาขัดล้างทำความสะอาด ก็จะประมาณนี้เลย บางคนแบบอยากเห็นแบบตอนเสร็จ อ่ะ เดี๋ยวจัดให้ตอนเสร็จอีก อี พี หนึ่ง มันก็วางแบบละเกะละกะดูไม่น่ามองนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโซนของเล่นที่จะติดตั้งให้น้องเจฟ ก็ยังทำไม่เสร็จนะคะ ยังทำไม่เสร็จ เดี๋ยว ลองวางเซิร์ฟเซิร์ฟดูก่อนว่ามันจะเป็นประมาณไหน อ่า อันนี้ก็ชิงช้า วันนี้พ่อเจมได้ทำชิงช้าให้น้องเจฟ ก็อันไหนแบบว่ามันคือเอาจริงๆอ่ะมันไม่มีอะไรแตกหักหรอกค่ะทุกคน แต่ว่าเราต้องเอามาต่อเติม เอามาต่อเองให้มันเป็นรูปเป็นร่าง เราก็จับนู่นจับนี่มาต่อกัน นี่ อันนี้พ่อเจมก็ปีนขึ้นไปมัดบนหลังคาเลย ลงทุนจัดๆ ลงทุนมากเลย อันนี้ก็ จะเป็นสไลเดอร์อีกจุดหนึ่ง สไลเดอร์สวนสนุกน้องเจฟก็จะมีประมาณสองจุดที่คิดไว้ แต่ตอนเสร็จก็ต้องมาดูอีกที ก็คือชิงช้าเนี่ยเราจะทำแบบ safe เพื่อแบบว่าให้ปลอดภัยเลยนะคะทุกคน safe คือแบบ safe ให้ปลอดภัยก็คือแบบว่าจะวางต่ำๆระดับพื้นแค่นี้นะคะ ไม่ให้สูงมากเผื่อน้องเจฟเล่นเผื่อตกอะไรเงี้ย ก็จะแบบไม่ต้องโดนกระแทกแบบรุนแรง คือ safe ให้ปลอดภัยสุดๆ นี่พอหันมาทางนี้ก็จะเป็นสไลเดอร์อีกฝั่งหนึ่งใจคิดไว้กะว่าจะทำสองฝั่ง แล้วก็อีกโซนนึงก็จะเป็นพวกของเล่นรถ แล้วก็ เครื่องครัวทำกับข้าวอะไรประมาณเนี้ยคือแบบจะจัดใจคิดว่าอย่างนั้นเดี๋ยวจะต้องละ เดี๋ยวเราจะต้องมาดูตอนเสร็จอีกทีว่ามันจะได้แบบที่คิดหรือเปล่าอันนี้ก็คือของเล่นที่ยังไม่ได้ประกอบเลยนะไม่ได้ประกอบคือแบบอือหือ คือแบบไม่รู้จะเอามาทำยังไงให้แบบเป็นรูปเป็นร่างเลยพูดไม่ถูกเดี๋ยวต้องมาดูตอนเสร็จอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะมาถ่ายตอนที่พ่อเจมส์ ประกอบอีกทีหนึ่งตอนกำลังทำนะคะ นี่ของเล่นบางอันนะที่มันใช้ถ่านก็คือแบบว่ายังเล่นได้ยังสมบูรณ์แบบอยู่เลยนะเราต้องซื้อถ่านมาลองใส่เองอันไหนติดอันไหนไม่ติดก็คือแบบต้องลองเอง อันนี้ก็จะเป็นเครื่องครัว เครื่องครัวก็จะมีหลายอันเดี๋ยวตอนเสร็จจะมาจัดวางให้ดู นะคะตอนเสร็จจะมาจัดวางให้ดูสไลเดอร์ก็จะมีหลายแบบนะคะเดี๋ยวจะมาดูอีกทีว่าจะเป็นประมาณไหนใจคิดว่าจะเอาเอ่อ มาอ้อมเสาไว้ก็คือแบบเป็นตรงนี้คือแบบเป็นสวนสนุกเลยเป็นโซนสวนสนุกของน้องเจฟเลยก็จะมีของเล่นหลายอย่างเลยเดี๋ยวก็มาติดตามชมกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่พ่อเจมส์กำลังทำกันเลยดีกว่า ค่ะและอันนี้เราก็เริ่มจะประดิษฐ์อีกแล้วจะเอามาต่อกันเดี๋ยวมาดูก่อนว่าส่วนไหนมันควรอยู่ตรงไหนจะจัดเตรียมว่า ละแวกไหนควรต้องวางอะไรอันนี้ก็คือประตูใช่ไหมเจมส์
ประตูครับนี่คือประตู
อันนี้ก็คือประตูนี่จะไปวางฝั่งไหนดี
น่าจะเอาหันหน้าออกนี้นะ ใช่ปะ
น่าจะได้ คือแบบจะล้อมคือแบบล้อมคอกเลยทุกคนคล้ายๆคอกเด็กอะ่ะเออจะล้อมประมาณนั้นเลย แล้วพอเอ่อข้างในก็จะเป็นสวนสนุกเลย นี่เราก็ได้ประตูมาได้มาประมาณกี่อันประตู
อันนี้มีสามบาน
สามเนี่ยแบบเนี้ยก็จะเป็นก็จะมีประมาณสามอันเดี๋ยวถ้าไม่พอเราก็ต้องแบบ เอาหาหาอะไรมาต่อเติมให้มันเป็นคอกได้อะเนาะ นี่อันนี้เจมก็ไปซื้ออุปกรณ์มาเมื่อกี้สดๆใหม่ๆเป็นน็อตสกรูมั้งน่าจะใช่นะ โอ้อุ้ยแทงมืออันนี้เป็นน็อตสกรูเอามาไว้ มาไว้ยิง ยิงคอกเออมาไว้ยิงคอก คลิปนี้ก็จะถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนนะทุกคนถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนว่าเออเราจะเอาอะไรไว้ส่วนไหนจะเอาอะไรไว้ประมาณไหนอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยว คลิปถัดไปก็จะทำเป็นคลิปตอนแบบสมบูรณ์แบบแล้วเออ นี่อันนี้ก็ตามเจมมาตรงกระท่อม นี่มาลื้อเออก็ได้มาเยอะอยู่นะเจม เออคอกก็น่าจะพอมั้ง
ได้ได้อยู่ด้านด้าน
เอออันนี้ก็มากระท่อมแบบถ้าใครเห็นใน TikTok จะรู้ว่าตอนแรกอะมันรกขนาดไหนตอนที่เอาของมาลงทีแรกอะ ตามเข้าไปดู TikTok เจฟฟี่จอมพลังกันแล้วกันนะทุกคน ตอนแรกมันจะรกกว่านี้แต่เมื่อเช้าเจมาใช้สาวเดินมาเอาใช้วิ่งมาเอาของเออก็วิ่งโกยโกยโกยไปตรงที่จะจัดสวนสนุกนี่อันนี้ก็ได้เยอะอยู่มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยเนาะ นี่อันนี้กระท่อมก็เริ่มแบบจะจะเกลี้ยงละจะเกลี้ยงละ เออ ไปลกตรงนู้นแทน เจมบอกไปลกตรงนู้นแทนโอ้โหแดด ร้อนจัด นี่ก็ไปเอาบันไดมา ไว้ปีนต่อชิงช้าเมื่อเมื่อเช้านี้ นี่ คลิปนี้ก็ถ่ายให้ดูคร่าวๆก่อนเอาแบบ ตรงไหนอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยให้ทุกคนแบบคิดภาพตามไปก่อนแต่เสร็จสมบูรณ์แบบเดี๋ยวค่อยมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงเราก็ไม่รู้ว่ามันจะสมบูรณ์จริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องหา เหล็กหาอะไรมาต่อเอาถ้ามันไม่พอ อันนี้มันก็จะเปื้อนเปื้อนหน่อยเดี๋ยวค่อยเอาไปล้างทีหลัง เนี่ยคอกแค่นี้ไม่พอน้องเจฟปีนหรอกน้องเจฟปีนได้ เออแบบแค่กันให้รู้ว่าเป็นสวนสนุกทุกคนเดี๋ยวจะมาดูฝีมือเจมว่าเออพ่อเจมเนี่ยจะทำให้น้องเจฟได้เล่นแบบว่า work work หรือเปล่า เกินวะเอ้ยไม่พอวะสาวว่า อันนี้ก็คือใช้ท่อ พี วี ซี แบบมาเสียบแทน นี่พลังช้าง ใส่ได้ปะ พอดีเลยไง อย่างก็แบบมากับคู่มือเลย นี่ เจมก็ใช้ท่อ พี วี ซี ใส่แทนนะคะ เหมือนอุปกรณ์มันมาไม่ครบอ่ะเราก็ต้องมาเปลี่ยนแปลงเอาให้มันใช้ได้ มันก็จะเสียบกันได้พอดีเลย แบบนี้เลยรั้วน้องเจฟก็จะใช้ท่อ พี วี ซี เสียบเพื่อให้มันอยู่
Amazing!
อ่ะเดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปว่า เจมจะแปลงอะไร เดี๋ยวไปดูชิ้นต่อไปว่าเจมจะแปลงอะไรที่มันจะสามารถใช้ได้บ้าง นี่รั้วก็แบบดีๆทั้งนั้นเลยเสียดาย เอามาดัดแปลงให้น้องเจฟไว้เล่น นี่อันนี้เจมก็ลงทุนไปซื้อผ้าอะไรนะเจมผ้าสแลมใช่ไหม ลงทุนซื้อผ้าสแลมมาใหม่ มาปูพื้นให้น้องเจฟ นี่ผ้าสแลมสีดำ อันนี้แบบหนาใช่ปะ
แบบหนา
เราสั่งมาทั้งหมดความยาวห้าเมตรนะคะทุกคน ความยาวห้าเมตร แล้วก็ทั้งหมดสามแผ่น ทั้งหมดสามแผ่นเลยครับ นี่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  ผ้าสแลมเพิ่งซื้อมาใหม่สดๆร้อนๆเพิ่งลงรถมาเลย ลงทุนน่าดู หมดค่าผ้าสแลมไปทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท แต่แรกกะว่าจะเอาเป็นหญ้าเทียมเนาะหญ้าเทียมแผ่นละประมาณ หนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตร แผ่นละร้อยยี่สิบเก้าบาทใน Shopee แต่เราแบบ อะไรนะ มันอับ เออ เหมือนแบบว่าถ้าสกปรกไปมันก็ทำความสะอาดลำบากอะเนาะ ก็เลยแบบคิดเอาผ้าสแลมดีกว่า มันจะมีสี สีเขียว สีเขียวแบบบนหลังคานะคะ แล้วก็เป็นสีดำแบบนี้ เราก็เลยเอาสีดำดีกว่า เพราะว่ามันพอวางของเล่นแล้วมันตัดกับของเล่นดี สวยดีนะคะ นี่ นี่ มันก็จะมันภาพมันมืดมืด นี่เอาประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาดูตอน ปูผ้าสแลมเสร็จอีกทีหนึ่ง นี่ลงทุนน่าดู
เอ๊ะออกแล้วตะปูดิตะปูตอกลงดินเลย ตะปูแล้วก็ฝาปิด
อันนี้ก็ อ่าที่ที่อ่า ที่กั้น ก็จะมีประตูด้านนี้ โอ้ประตูเยอะประตูประมาณสามสี่ประตู เดี๋ยวจะต้องใส่อีก ใส่ด้านซ้ายด้านขวาอีก เดี๋ยวดูก่อนว่าประตูอ่ารั้วมันจะพอประมาณไหน ก็กว้างอยู่นะคะ ทุกคนพื้นที่เล่นของน้องเจฟก็ความยาว ความยาวห้าเมตรนะคะ ความยาวห้าเมตรคูณ ความกว้างเท่าไหร่นะเจมส์ ความกว้างอย่างเงี้ยเท่าไหร่
ห้าห้าเมตร
ห้าเมตรเท่ากันเหรอ ห้าเมตรคูณห้าเมตรทุกคนก็ยังยาวก็ถือว่ากว้างอยู่เหมือนกัน คือแบบเล่นได้แบบ มันๆเลยแหละ สนุกสนานเลย อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูตอนที่ วางของเล่น แบบ เอาของเล่นตกแต่งข้างในพื้นที่ก่อน อย่างนี้ก็ยังเห็นไม่เป็นรูปเป็นร่าง อ่ะและแล้วก็ค่ำแล้วทุกคน อ่ะตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้ก็ทำสวนสนุกจนค่ำเลยตั้งแต่เช้าจนดึกเลยนะคะ นี่ วันนี้ผลงานของเจมก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนก็คงประมาณอีกสักสองสามวันถึงจะได้เล่นนะคะ วันนี้ก็ทำรั้วอ้อมได้แค่นี้นะคะรั้วก็จะจบแค่นี้ เดี๋ยวเราจะหาอุปกรณ์เสริมมาต่อเติมนะคะรั้วมีประมาณแค่นี้เลย ก็คลิปนี้ก็ เดี๋ยวจะมี อี พี ต่อไปก็ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะว่าอ่า เสร็จผลงานจะเป็น รูปร่างลักษณะยังไงนะคะ ผลงานจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็ติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวกลับมาเจอกับช่องเจฟฟี่จอมพลังใหม่ในคลิปหน้านะคะ